สวนทุเรียนในตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิต หรือเรียกกันว่าสวนทุเรียนโอโซนแห่งขุนเขา สาเหตุที่เขาเรียกอย่างนี้คุณผู้ชม เนื่องจากปลูกในพื้นที่ที่มีดินดี บนเนื้อที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย580 เมตรเลยนะครับ อากาศดีและเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชัยภูมิด้วยนะครับ ตอนนี้คุณสุชาติจันทาครับเจ้าของสวน เปิดให้ลูกค้าได้จองทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ผ่านทางออนไลน์นะครับ เนื่องจากคุณภาพและชื่อเสียงของทุเรียนโอโซน เป็นที่ชื่นชอบจากลูกค้าที่สำคัญคือปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี จึงทำให้ลูกค้าต่างทยอยจองกันอย่างต่อเนื่อง คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ ทุเรียนแต่ละลูกเนี่ยจะมีชื่อผู้จองติดไว้ด้วยนะครับ อย่างเช่นชื่อคุณอุคุณอุนี่จากสถานีโทรทัศน์ NBT ชื่อคุณคุ้นนะครับ ชื่อคุณอุ๊บอิ๊บอันนี้ ก็จองทุเรียนที่สวนนี้เช่นกันนะครับ คาดว่าอีกประมาณ 1 เดือนครับ ทุเรียนที่จองไว้จะทยอยส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเลยแหละครับ คุณสุชาติบอกว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 ยังต้องปรับตัวนะครับ หันมาใช้ช่องทางออนไลน์ในการรับจองและขายทุเรียน จึงไม่ได้รับผลกระทบ และกลับได้รับผลดีเกินคาดครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจจะจองหรือจะซื้อทุเรียนโอโซนจากขุนเขาอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ติดต่อได้นะครับทาง Facebook จิ๊บ จ๊าบสวนทุเรียนพริกไทย ทุเรียนหมอนทองเนี่ยเขาขายกิโลกรัมละ 150 บาทครับ พวงมณีกิโลกรัมละ 220 บาท และก้านยาวกิโลกรัมละ 250 บาทผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นลูกค้าสวนนี้จองไปแล้ว 2 ลูกนะครับ รอเขาส่งมา